สวัสดีเจ้า มาปะกับ พี่ฝนเนาะ ช่อง saifon channel นะเจ้า วันนี้ก็จะมาอู้กับคำถามหลายๆคนทั้งเพื่อนทั้งน้องทั้งลูกศิษย์ หลายๆคนที่สอบถามมาเรื่องการเข้าประเทศเกาหลี ซึ่งกำลังเปิดมาได้ประมาณหนึ่งเดือนนะเจ้า มีหลายๆคนทักมาทั้งกล่องข้อความเยอะมาก แล้วก็ทั้งโทรมา ขอบอกไว้ก่อนเลยว่า บ่ได้รับสายเพราะว่าช่วงหลังเลิกงานเนี่ย ป้าจะให้เวลากับครอบครัวนะเจ้า ดังนั้นใครที่สงสัยอยากจะสอบถามเรื่องการเข้ามาเกาหลี จะต้องทำยังไง เตรียมตัวยังไง ทักแชทมาไว้ ว่างแล้วก็จะตอบนะ ถ้าตอบช้าต้องขออภัยนะเจ้า เพราะมีคนถามมาหลายๆ ก็ต้องเข้าใจว่าทุกคนอยากเข้ามา เพราะว่า อยู่บ้านเราก็ยังว่าเนาะ รายได้บ่ บ่เท่ากับรายจ่าย แล้วก็เราก็อยู่ที่นี่เขาก็อยากจะสอบถามว่าจะต้องเข้ามาอะไรทำมายังไง ก็จะให้ข้อมูลต่อที่จะให้ได้ อี พี นี้ อี พี หนึ่งจะมาบอกขั้นตอนการเข้ามาเกาหลีก่อนนะเจ้า อันดับแรก ไปทำพาสปอร์ตก่อนเจ้า ไปทำพาสปอร์ตเสร็จแล้วก็ลง เอ่อ ลงทะเบียนออนไลน์นะเจ้า ระบบ เค อี ที เอ นะเจ้า เป็นระบบที่เปิ้นคัดกรองสำหรับคนที่จะเข้ามาเกาหลีนะเจ้า ต้องผ่านระบบนี้ก่อน พอผ่านเสร็จ คุณถึงจะไปดูกรุ๊ปทัวร์ ไปซื้อตั๋วเครื่องบิน แล้วก็บินเข้ามา ที่ประเทศเกาหลี ผ่านบ่ผ่าน ถ้ามีใครบอกว่า มากับฉัน คุณต้องเสียเท่านั้นเท่านี้ เป็นห้าหมื่นหกหมื่นเป็นแสนแล้วแต่กรณี ผ่านร้อยเปอร์เซ็นต์ห้ามเจือ บ่มีใครที่จะสามารถช่วยให้คุณ เธอท่านเข้ามาเกาหลีได้ คนที่ช่วยได้ก็คือตัวของเราเอง ในการเตรียมตั๋ว การเตรียมตัวสำคัญเจ้า เตรียมตัวการตอบคำถามตม.การแต่งกายในช่วงเวลาเนี่ยที่จะเข้ามาเนี่ย มันเป็นหน้าหยังของเปิ้น หน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝนจะต้องแต่งตัวจะใด การตอบคำถาม นะเจ้า บางคนเข้ามาปุ๊บ เปิ้นจะดูก่อน อ่า เช่น เช่นบางคนที่เข้ามาเปิ้นมาแอ่วแต้ๆนะเจ้า ก็ผ่าน เปิ้นดูจาก อ่า คุณลักษณะ ดูจากการตอบคำถามนะเจ้า ไม่จำเป็นต้องเก่งภาษาเกาหลี เพราะป้ามาในป้าสี่ปีที่แล้วป้าบ่ฮู้จักภาษาเกาหลีเลย ใช้ภาษาอังกฤษในการตอบคำถาม แต่ของป้านี่คือ เปิ้นตอนนั้นเปิ้นบ่ได้ถามนะเจ้า เปิ้นหันเฮาแล้วเปิ้นก็ผ่อหน้า เอ่อ สแกนม่านตาเสร็จเปิ้นก็ปั๊มผ่าน อ่า ให้เที่ยวให้ ให้ ให้สนุกนะประมาณน่ะ แต่หลายๆคนตาม ตามที่เขาเล่ามาจากประสบการณ์ที่เขาติดมาเนี่ย พอมาถึงปุ๊บ มาถึงติดตม.แล้ว อืม น่าจะ น่าจะไม่ผ่าน เชิญเข้าห้องเย็น เพื่อไปซักตอบคำถาม ว่าคุณ อ่า มาแอ่วกะ มาแอ่วที่ไหน แอ่วกับไผ ไปพักที่ไหน ชื่อโรงแรมอะหยัง สถานที่แอ่วนะเจ้า ถ้า เราตอบคำถามเปิ้นได้ว่าเรามาแอ่วแต๊นะ เราก็ผ่านนะเจ้า เพราะในหั้นเปิ้นมีล่ามตัว มีล่าม มีล่ามตัว มีล่ามภาษานะเจ้า บ่ต้องกลัว ตามประสบการณ์ที่ ที่คนที่เปิ้นติดแล้วเปิ้นเล่าให้ฟังเนาะ เพราะป้าก็บ่เคยติดเนาะ หลายๆคนที่เดินเชิญเข้าห้องเย็นแล้ว ตอบคำถามที่เปิ้นถามมาบ่ได้ก็โดนปิ๊กประเทศไทยไปนะเจ้า อันนี้คือการเตรียมตัวนี่สำคัญที่สุดนะเจ้า ก่อนจะมาเก้าจะมาสิบจะมา ศึกษาให้ดีๆ ศึกษาดีๆ ข้อมูลดีๆ สมัยที่ป้ามานี่บ่มีใครแนะนำเลย เพราะว่าความรู้เมืองนอกนี่ป้าบ่รู้เรื่องเลยนะเจ้า ศึกษาจาก YouTube ในการตอบคำถาม แต่ตอนนี้โชคดีเจ้ามีแอปหลายๆแอป เช่น เช่นแอป TikTok คนที่เปิ้นทำเกี่ยวกับด้านนี้เปิ้นจะสอนหมดเลย การเตรียมตัวยังไง การตอบคำถามยังไง ต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง เปิ้นจะบอกหมดเลย ใครที่เล่นมือถือจ้างนะเข้าไป search ผ่อเจ้า ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ทั้ง TikTok เนี่ยจะสอนได้ดี หลายๆคนเปิ้นสอนดีมาก หลายๆคนก็ที่เปิ้นทำทัวร์เปิ้นว่าเข้ามาเลยเข้ามาเลย แต่เปิ้นใครใครขายทัวร์เปิ้นไง เข้ามาเลยผ่านแน่นอนนี่นะ เอ่อ ช่วงนี้มันคนตีติดก็เยอะ คนตีผ่านก็ก็ก็มีมีพ่องนะเจ้า คนที่ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือคนที่มาเที่ยวจริงๆ สองคนที่เตรียมเอกสารมาแบบแน่นหนา เช่นทำงานใช่ไหม เตรียมใบลางาน ใบข้าราชการ ใบ เอ่อ ใบที่คิดว่าเดี๋ยวจะกลับไปทำงานอยู่อะนะ จดหมายลางานเนาะ หนังสือรับรองว่า เอ่อ ฉัน ฉันทำงาน ฉันมีงานอยู่นะ ใครที่เป็นนักเรียนก็มีบัตรนักศึกษา บัตรนักเรียน แสดงให้เปิ้นผ่อนี่ก็ผ่าน แหมก็นี่คือ คนที่เปิ้นมีญาติ มีแฟนเกาหลี ถ้าติดตม.เปิ้นก็ไปเซ็นรับรองให้ได้ มีวีซ่าที่เพศน่ะไปเซ็นรับรองก็ผ่าน ส่วน ส่วนคนที่บ่ บ่มีหยังต่างๆเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะติด ติดเยอะนะเจ้า เพราะว่าเจ้าโลกประเทศเปิดมาเนี่ย คนเฮาก็หลั่งไหลเข้ามา เพราะอยากจะ อยากจะเข้ามาทำงานนะเจ้า ถ้าเป็นไปได้แนะนำให้มา มาแบบวีซ่าทำงานนะเจ้า ถ้าอายุยังน้อยอยู่ไปสอบมา สอบมาแล้วก็มาแบบวีซ่าทำงานจะ จะปลอดภัยแล้วก็เข้าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเจ้า แต่ถ้ามาแอ่วแล้วมาแอ่วแบบมาโดด มาโดดทำงานน่ะ บอกไว้เลยว่างานเกาหลีเยอะ เดี๋ยว อี พี สองจะมาเล่าฟังว่างานในเกาหลีมีอะไรบ้าง อี พี แรกนี่คืออู้คือสำหรับคนที่ใครเข้ามาว่าต้องเตรียมตัวจะได้อะนะ เจ้า คือไป search ดูใน Google ดูใน เอ่อ แอป TikTok ดูใน เอ่อ YouTube ที่เปิ้นให้เตรียมตัวการตอบคำถามตม.การเตรียมตัวในฤดูนั้นๆ หน้านั้นๆ เดือนนั้นๆนะเจ้า ศึกษาให้ดีเจ้าก่อนจะเข้ามา เพราะว่ามิจฉาชีพนัก บ่มีญาติบ่มีปี้บ่มีน้องบ่มีคนรู้จักห้ามเข้ามานะเจ้า เพราะว่าคุณจะไปอยู่กับใครอะ คุณจะทำอะไรอะ จะเยี่ยงอย่างพ้องภาษาก็บ่ได้นะเจ้า เดี๋ยว อี พี สองจะมาเล่าให้ฟังว่างานเกาหลีมันเป็นยังไง มันเป็นจะใดนะเจ้า อี พี นี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดี แล้วเก้าจะมาสิบจะมา ศึกษาให้ดีๆ ศึกษาอย่างน้อยห้าเดือนเป็นอย่างต่ำ ก็ค่อยพิคิดพิจารณาไปนะเจ้า บ่ต้องฟั่งตัดสินใจนะเจ้า คนเข้ามาก็เยอะ แล้วคนติดก็เยอะเหมือนกันช่วงนี้นะเจ้า อี พี นี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเจ้า เดี๋ยว อี พี สองจะมาเล่าเรื่องงานต่างๆในเกาหลีเจ้า สำหรับคลิปนี้ไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า